หวัดดีเจ้ากู้คน วันนี้ก็ปากู้คนมาสวนแหมแล้วเน่อเจ้า วันนี้ก็ได้เวลาแหมแล้วนะเจ้า ฝนยัง ฝนอันนี้ก็ได้มาพ่นเชื้อราแหมแล้วนะเจ้า ดูแล้วแดดก่ำลังดีนะเจ้า ฮ้อนขนาดเลยนะเจ้า นี่แหละเจ้า วิถีชีวิตคนสวนนะเจ้า ลำไยก็ดกนะเจ้า ดูนะเจ้า วันนี้ก็จะเป๋นมาพ่นเชื้อรานะเจ้า พอดีฝนตกติดต่อกั๋นเมินลำนะเจ้า ก็กั๋วลำไยเป๋นเชื้อรานะเจ้า กั๋วมันหลุดออกจากขั้วมันนะเจ้า ก็เลยต้องมาพ่นยาเชื้อราก่อนนะเจ้า หน่วยเปิ้นก่ำลังใหญ่ ก่ำลัง ดูนะเจ้า หลุบลงขนาดเลยนะเจ้า มาอาทิตย์นี้ซ้ำหาย ผิวเปิ้นดีขึ้นนะเจ้า ผิวเปิ้นเปล่งขึ้นนะเจ้า ดูเจ้า ผิวเปิ้นเปล่งเปิ้นใสขึ้นนะเจ้า เจ้า คลิปนี้ก็ปากู้คนมาดูบรรยากาศในก๋านพ่นยาของเฮาเต้าอี้ก่อนเน่อเจ้า เดี๋ยวไว้เจอกั๋นคลิปหน้าเน่อเจ้า